สวัสดีครับวันนี้มาเลี้ยงหมูป่านะครับหมูป่าแบบ ลูกผสมนะครับ ลูกผสมเหมยซานดูร็อกนะครับ เป็น3สายพันธุ์นะครับ ก็เมื่อคืนผมปล่อยนะครับ ปล่อยตั้งแต่ เที่ยงเมื่อวานนะครับ เนื่องจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ ปกติก็ปล่อยเขาอยู่แถวนี้นะครับก็ ช่วง เกี่ยวข้าวนะครับก็ ขังไว้ในคอกนะครับ ก็ลองปล่อยนะครับเมื่อวานก็ไปไกลเลยครับประมาณ 500-600 เมตรนะครับ ก็ที่ที่เขาเคยไปครับแล้วก็ พอ เย็นก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนก็นอนหน้าคอกนะครับ ไม่ได้เอาเข้าคอกนะครับ ก็ ทดลองระบบครับ อันนี้ก็วางอาหารไว้ให้นะครับเขาก็กลับมานะครับ ก็ ไม่เป็นภาระให้ใครครับ ก็ ครอบครัวจะได้มีงานทำนะครับมีรายได้นะครับแล้วก็มีความสุข แล้วก็เข้าใจนะครับเข้าใจระบบนะครับที่เราทำนะครับ ก็นำ มาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับหารายได้เสริมนะครับหรือ สร้างงานหลักให้ครอบครัวนะครับ หมูป่าลูกผสมนะครับใช้ได้นะครับ ก็ปล่อยเลี้ยงกึ่งๆธรรมชาตินะครับเราดูแลส่วนหนึ่งนะครับ ปล่อยเขาหากินเองนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่นะครับอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ กับผม ทดลองนะครับทดลองแล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับ เราสร้างแหล่งอาหารไว้ให้เขานะครับเขาก็ หากินเองนะครับพวกผักบุ้งพวกอะไรที่เราสามารถปลูกได้นะครับ พืชผักต่างๆนะครับ ชมพู่นะครับพวก ฝรั่งนะครับเราก็ปลูกไว้นะครับ ตกหล่นมาก็ให้เขาได้กินนะครับเป็นแหล่งอาหารส่วนหนึ่งของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นร่มไผ่นะครับสวนผมนะครับ ตัวนี้เป็นตะเคียนทองนะครับ ครับ ก็ เขาจะมีร่มใบหลบนะครับ มาพักนะครับเป็นที่หลบของไก่ป่านะครับ ไก่ป่า ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับก็ นี่แหละครับพี่น้องครับ ภาพอาจย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ